ในช่วงเรื่องราวที่เศรษฐกิจยังไม่ค่อยจะฟื้นตัวดีนักช่วงโควิดแบบนี้ ปรากฏว่าคนในโลกโซเชียลก็ไปอ่านข่าวในโลกโซเชียลนะคะมีการแชร์บทความว่ายายหนูเป็นคนที่ขายส้มตำปรากฏว่าถูกมือดีเนี่ยแหละค่ะมาฉกเอาไก่ย่างที่ปิ้งไว้เตรียมจะขายเนี่ยไปล่าสุดนะคะคุณยายออกมาบอกว่าเธอไม่โกรธผู้หญิงคนนี้ที่ทำกับเธอแถมล่าสุดยายหนูยังมีศิลปินนักร้องมาช่วยเหลือมาอุดหนุนคุณยายอีกด้วยค่ะ เป็นประจำทุกวันที่ยายหนูวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีต้องเข็นรถเข็นขายส้มตำเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองแล้วก็น้องสาวทีนี้ราคาที่ยายหนูเขาขายอาหารแต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่ได้ขายแพงนะคะอย่างไก่ย่างก็ขายไม้ละสิบห้าบาทส้มตำก็ยี่สิบบาท
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีลูกค้าหญิงคนหนึ่งมาซื้อไก่ย่างกับยายหนูแล้วก็สั่งส้มตำอีกหลายสิบครกยายหนูก็บอกตามตรงว่าทำไม่ทัน
อืม
จากนั้นหญิงคนดังกล่าวก็เลยเอาละเอาแต่ไก่ย่างไปก็เลือกหยิบหยิบหยิบไปประมาณสิบไม้
ครับ
ครับ
ทีนี้หยิบเสร็จไม่จ่ายตังค่ะ
ไปเลยเหรอ
ฉกไปเลยหายไปเลยพร้อมกับไก่ย่างของยายหนูวันนั้นยายหนูต้องเสียรายได้ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
ครับ
ทีนี้ก็มีคนเอาเรื่องราวนี้ค่ะไปโพสต์ใน Facebook ก็เลยทำให้คนที่เข้าไปอ่านเนี่ยแล้วก็ลูกค้าหลายรายเนี่ยตามหายายหนู
ครับ
อยากจะไปอุดหนุนเนี่ยช่วยยายสงสารที่ยายเนี่ย
อื ม น่ารัก
โดนฉกไก่ย่างไป
ครับ
ก็ตามมาซื้อส้มตำไก่ย่างกับยายหนูกันอย่างคึกคักอุดหนุนยายสงสารเหมือนกับนางสาวเมษาวงเทวันหรือน้องเมย์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนี่ศิลปินนักร้องที่พอทราบเรื่องราวของยายหนูก็ขับรถมาจากย่านบางซื่อถามว่าขับมาทำไมคะคุณเมย์ขับมาจะมาอุดหนุนส้มตำไก่ย่างคุณยายค่ะ
อืม
ก็ซื้อไปเนี่ยราคาเจ็ดสิบบาทให้เงินไปห้าร้อยแล้วคุณเมย์บอกยายไม่ต้องทอนเลยค่ะเก็บไว้เลย
อืม
พอรู้สึกเห็นใจคุณยายก็เลยอยากจะมาช่วยอุดหนุนส่วนผู้หญิงที่หยิบเอาไก่ย่างไปนั้นก็รู้แหละว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะลืมจ่ายเงินหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณเห็นข่าวนี้คุณนึกขึ้นได้คุณกลับมาจ่ายเงินค่าไก่ย่างให้กับยายหนูด้วยค่ะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะคะก็เออก็ถ้าเกิดว่านึกขึ้นได้หรือว่ายังไงก็มาจ่ายค่าไก่คุณยายได้ค่ะก็ถ้าเกิดว่านึกขึ้นได้นะถ้าเขาลืมนะคะ
นักข่าวก็ไปถามยายหนูค่ะยายคนนั้นเขาเป็นคนยังไงเขาดูเป็นโจรหรือเปล่ายายบอกไม่คนนั้นเขาก็แต่งตัวดีนะดูมีฐานะแหมมาสั่งส้มตำยายหลายสิบครกเลยยายก็บอกไปว่าตำไม่ทันระหว่างนั้นเขาก็คว้าไก่ย่างแล้วก็เดินขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเลยจ้าขี่ไปเลย
อืม
ยายบอกเอาละส่วนตัวก็ไม่โกรธนะแต่ก็ขอร้องอย่ามาทำกับยายอีกเลยขอยายให้ยายได้ขายไก่เถอะ
โอ้ ถ้าตั้งใจ
ครับ
อย่ามาขโมยไก่ยาย
ก็ ถ้าตั้งใจก็อย่าทำแบบนี้นะ
อืมสิบไม้อ่ะ
เอาลำพังเราตัดเรื่องของเศรษฐกิจ ตัดเรื่องของโควิดออกไปนะ
อ๋อ
คุณยายในวัยนี้ แต่คุณยายยังสู้อ่ะ
ฮะ
ยังทำมาหากินอยู่อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ควรทำ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านหลงลืม ไม่ได้ตั้งใจเนี่ย กลับมาไม่มีใครว่าฮะ
อืม
อืม
นะ
กลับมาจ่ายเถอะสิบไม้
ครับ
ครับ
ค่ะ